ครับ สวัสดีครับ พามาซ่อมจอนะครับนะของ SAMSUNG นะครับนะ UA 32 N4003 AKXXT นะครับนะ อาการที่แจ้งมาก็คือ เปิดขึ้นมาแล้วจอขาวเลยเป็นเส้นแถบนะครับนะ ดูภายในจอนะครับนะ จอตัวนี้เป็นจอของ BOE นะครับนะ ขึ้นต้นด้วย HV 320นะครับนะ WHB นะครับนะ N8B นะครับนะ ก็จะมี ครอบสองข้างนะครับนะครอบสองข้างนะครับ ครอบสองข้างนะครับนะแบบนี้นะครับนะ ลักษณะพิเศษนะครับนะของตัวนี้ก็คือ มี AC DC to DC นะครับนะคือตัวนี้ครับนะ เป็นเบอร์ 5562A ครับนะตัวนี้นะครับนะ 5562A นะครับ นี่ในการซ่อมนะครับนะมันจะมีทั้งสองฝั่งนะครับนะมีฝั่ง ด้านซ้ายมือนะครับนะ ตรงตำแหน่งตัวเลขตรง C416 นะครับนะตรงนั้นครับนะก็มีประมาณ7พินครับนะ แล้วก็ฝั่งขวานะครับนะ ฝั่งขวาก็ประมาณ7พินนะผมตัดตรงนี้ครับนะ ตัดลาย ตรงนี้นะครับนะ ครับตัดประมาณ7พินครับนะ ตัดลายประมาณ7พินนะตัวนี้คืออาการก่อนเสียก็คือวัดไฟ VGH VGL ไม่มีเลยนะครับหายหมดเลยครับนะ ก็เข้าใจว่าจอน่าจะโหลดนะ ผมก็เลยลอง ตัด ลายครับนะตัดลายนะ ตัดคือฝั่งนี้ครับนะ ตัดที่ประมาณ7พินนะ เดี๋ยวลองมาดูภาพกันครับนะว่าจะได้ไหมนะครับ หลังจากที่ตัด <coughs> ลายแล้วครับนะ ตัดตรงประมาณนี้ครับนะ ตรงมือครับได้ดูภาพครับนะเปิดขึ้นมา มีภาพเลยไหมครับมีภาพขึ้นมา นี่เห็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าจอนี้ดีกว่าทิ้งอยู่ครับนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะภาพสวย 100% เลย นะฝากไว้สำหรับพี่น้องที่จะ ซ่อมจอครับนะจอ32นิ้วดีกว่าทิ้งนะครับของ BOE ครับนะ BOE HV 320นะครับ ตัวนี้ครับนะ อันนี้แก้ไขฝั่งขวามือนะครับนะ ตรง C 415 ตรงนี้ครับนะประมาณ7พินนะครับภาพสวยเลย นะมีโอกาสค่อยเจอกันนะครับสวัสดีครับ